สูงสุดวันนี้รับรายละ 2,100 บาท เริ่ม 1 ตุลาคม 66 นี้รายละ 750 บาท อย่าลืม สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้ข่าวดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมีบางกลุ่มเริ่มใช้สิทธิในวันนี้นะคะซึ่งสำหรับกลุ่มที่ยืนยันตัวตนก่อนวันที่ 26 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะคะก็แน่นอนนะคะได้รับสิทธิพิเศษเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านวันนี้นะคะก็มีการออกไปใช้จ่ายการนานแน่นเต็มร้านธงฟ้าเลยนะคะและก็มีข่าวสารอัปเดตมานะคะว่าระบบถุงเงินล่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้สะดวกไปตอนนี้นะคะก็ไม่ต้องรีบนะคะรอให้คนซาก่อนนะคะก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ก็รอกันวันนี้และก็ไปใช้จ่ายเช็ควงเงินต่างๆที่ได้รับข้อมูลมานะคะโดยเฉพาะใครที่ได้รับข้อมูลมาว่าในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นั้นจะมีการโอนเงินเข้าให้ 3,000 บาทนั้นนะคะทางช่องก็แจ้งไปแล้วนะคะว่าเป็นข่าวปลอมนะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิรับเงินก็สูงสุดอยู่ที่ 2,100 บาทนะคะแต่ไม่ได้ทุกคนนะคะต้องฟังให้เข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีกลุ่มที่ยืนยันตัวตนผ่านนะคะและไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 กันยายน 2566 นะคะจะได้รับเงินสิทธิย้อนหลังเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะได้รับเงินสิทธิย้อนหลังค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ300บาทสูงสุดถึง 2,100 บาทนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มยื่นอุทธรณ์ผ่านและไปยืนยันตัวตนวันที่ภายในวันที่ 26 กันยายนนะคะเช็คกันด้วยว่าเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของท่านเข้าถึง 2,100 บาทหรือไม่นะคะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะส่วนใครที่ได้ใช้สิทธิกันมาแล้วนะคะตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 เป็นต้นมานะคะก็รับสิทธิอยู่ที่ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทนะคะค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะและรายละ750 บาทสำหรับค่ารถโดยสารสาธารณะวันนี้เริ่ม 1 ตุลาคม 2566 อย่าลืมนะคะว่าใครที่ต้องการใช้สิทธิค่ารถโดยสาร750 บาทรถร่วมบริการรถทัวร์นะคะได้เริ่มเปิดให้บริการกันแล้วนะคะไม่ใช่มีเฉพาะรถบขส.รถ 999 เท่านั้นนะคะมีบริษัทรถร่วมที่เข้าร่วมโครงการและเริ่มใช้วันนี้เป็นรอบแรกนะคะเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ใครที่ต้องการเดินทางลองไปสอบถามที่สถานีขนส่งกันได้นะคะว่ามีบริษัทรถร่วมไหนนะคะสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้บ้างนะคะก็จะแปะป้ายไว้ให้ทุกท่านที่หน้าช่องหรือลองสอบถามก็ได้นะคะซึ่งก็มีบริการเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็พาสิทธิการใช้ค่ารถโดยสารสาธารณะเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะสายที่จะไปนะคะก็ไม่มีนะคะณตอนนี้มีให้เลือกหลากหลายแล้วหลากหลายบริษัทแล้วนะคะลองไปใช้บริการใช้สิทธิกันได้นะคะสำหรับค่ารถโดยสารสาธารณะคนละ750 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะก็มีข่าวสารมาแจ้งนะคะกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิในวันนี้นะคะซึ่งก็ได้รับข้อมูลนะคะว่า มีกลุ่มที่ยังไม่สามารถใช้สิทธิตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิการถือครองอสังหาริมทรัพย์ของท่านหรือ มีเหตุผลหนึ่งนะคะว่า สำหรับคู่สมรสนะคะ จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งใครที่ได้รับข้อความ SMS แบบนี้นะคะ ขึ้นว่า ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ท่านยังไม่สามารถใช้สิทธิตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ การถือครองอสังหาริมทรัพย์ของท่านและคู่สมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับข้อมูลนี้ใครที่ได้รับ SMS แบบนี้นะคะ ก็ลองไปเช็ครูดซื้อสินค้ากันได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้อย่างไรและอยากสอบถามนะคะ ก็สามารถโทรไปที่ 021092345 นะคะ ซึ่งก็สามารถเช็คตรวจสอบกันได้นะคะว่าสามารถใช้วงเงินได้หรือยังนะคะ หรือใครนะคะต้องการเช็ควงเงินในบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้สิทธิกันมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว หรือใครที่อยู่ในกลุ่มได้รับเงินสูงสุด 2,100 บาทวันนี้นะคะ กลุ่มที่ได้รับสิทธิเงินย้อนหลังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านและได้รับสิทธิเงินย้อนหลังวันนี้นะคะ ลองเช็คนะคะว่าวงเงินในบัตรประชาชนของท่านนะคะ มีวงเงินเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ โทรที่ 021092345 นะคะ กด 1 เลือกบัตรประชาชนนะคะ กด 3 ตรวจสอบยอดคงเหลือนะคะ และก็กด 1 นะคะ วงเงินร้านธงฟ้านะคะ แล้วก็กดหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน 13 หลักของท่านลงไปนะคะ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ และก็กดรหัสของท่านนะคะ รหัสของท่าน 6 หลักตามด้วยสี่เหลี่ยมลงไปนะคะ และก็จะได้รับฟังยอดเงินนะคะว่ายอดเงินตามบัตรประชาชนสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านมีวงเงินเท่าไหร่นั่นเองค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ